พระเจ้าเล่าสมัยท่านเป็นพระเจ้ามฆเทวะ เป็นพระราชา ท่านตั้งกัลยาณวัตรไว้คือ ถ้าผมหงอกแล้วให้ออกบวช แล้วก็คราวนั้นเนี่ยท่านสอนแค่พรหมวิหารสี่ คนทั้งหลายก็เลย พากันไปเป็นพรหมกันเต็มเลย นะ กัลยาณวัตรนี้ดำรงอยู่ได้ แปดหมื่นสี่พัน ชั่วคน คนคนหนึ่งตอนนั้นอายุ สามแสนสามหมื่นหกพัน ปี เป็นเด็ก แปดหมื่นสี่พัน ปี เป็นอุปราชเตรียมครองราชย์ แปดหมื่นสี่พัน ปีครองราชย์ แปดหมื่นสี่พัน บวช แปดหมื่นสี่พัน ปี นะ แต่ผู้เจ้าบอกว่า กัลยาณวัตรที่ท่านตั้งในครั้งนี้เป็นไปถึงนิพพาน นะ กัลยาณวัตรก็คือมรรคมีองค์แปด หรือศีลสมาธิปัญญา หรือพูดย่อหนึ่งเดียวก็อานาปานสติ คือกายคตาสตินะ เนี่ย เราจะได้กลับบ้านเก่าที่แท้จริง นะ กลับบ้านเดิม นะ บ้านหลังนี้ก็ต้องทิ้งไปตามเหตุตามปัจจัยนะ